เอา อะไรวะเนี่ย
ครับสิ
ไม่รู้จะตอบกลับอะไรเลยก็อืมครับ
ท้อใจเลยทีเดียวเจอแบบนี้เข้าไป มันต้องมี ghost orb บ้าง ที่มันแฝงตัวอยู่ในไฟ เห็นไหม ghost orb ที่แฝงตัวอยู่ในไฟเยอะแยะมากมาย เนี่ยมันเปิดไฟตรงนี้มันเปิดเองนะเนี่ยผมไม่ได้เดินเข้าไปจูดไอ้ไฟเนี่ย เฮ้ย
หืม มาไหมนี่
มาเป็นตัวเลยมาโคตรไกลเลยคานมาจากตรงนู้น
แล้วคาดว่าเหมือนแมงสาบเลยแม่งเลย
คานมาจากตรงนู้นแล้วปิดประตูคานใส่ด้วยนะ เมื่อกี้ผมเฮ้ยอ่ะเฮ้ยนี่เคยเห็นแม่งมาแล้วแบบ
เวทีก็คืออยู่ตรงหน้าแล้วอะแมงสาบ